สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม เจอกันยามเย็นครับ กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆ ครับ วันนี้ก็จะพามารับตัวเจ้า SK 200 รุ่น 8 ครับ Super X เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ คันเดิมอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ถือได้ว่าคันนี้นี่ใช้บริการเจ้าซุปเปอร์เกรดตลอดเลยนะครับ พ้นไหมนี่ พ้นไหมนี่ พ้นไหม พ้นอยู่ พ้นอยู่ คันเดิมครับ คันเดิมครับ ยังไม่ได้ไปตั้งเกียร์เลย วันนี้มาคนเดียว บินเดี่ยวเลยครับ บินเดี่ยวเลย ทุกคนก็ทำงานอยู่ ผมก็เลย นายสั่งให้มาครับ ก็เลยต้องมาเลยครับ นายสั่งต้องรีบมาครับ ช้าไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ย มันหมุนตัวได้ไหมล่ะ ติดมอเตอร์ไซค์ไหม น่าจะหมุนได้นะ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะ แป๊บนึง นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมถอยไป กดเลย ย้ายบ่อยมากเลยครับคันนี้ ติด กดเลยลอยเลยเด็ดนะ กดเอ้ย ปวดเลยนะ เอา เต้นงงอะไร กดลอยปวดใจ กดลอยปวดใจ ให้แกกดสูงๆ หน่อย เดี๋ยวเอายางออกก่อน รถคันนี้จะถอยง่ายมากนะครับ จะสังเกตได้เลยครับ ถ้าจะให้ถอยได้ตรงแบบเป๊ะนี่คือ ขาต้องไปตั้งแล้วนี่ สังเกตบังฝุ่นครับ บังฝุ่นข้าง บังฝุ่นข้าง ต้องให้เสมอกับขอบนอกล้อ ขอบนอกแท็กเลยนะครับ บังฝุ่นข้างทั้งสองข้าง มันจะตรงเป๊ะพอดีเลยครับ เหมือนกับผมวาดภาพมาให้ช่างเจใส่มาให้แบบขึ้นง่ายๆเลย มันจะเป๊ะพอดีเลย นี่ นี่ครับ อันนี้ผมถอยได้แบบเป๊ะแล้วนะครับ มันจะเป๊ะพอดีเลย มันจะยื่นออกข้างพอดี ทั้งสองข้าง แต่คนนี้ขึ้น ลุงคนนี้ขึ้นอาจจะไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนพ่อบักหลาโอจะขึ้นนิ่มกว่า โอ้ เบียดฝั่งนี้เที่ยวโพดไว้ ชิดขวาโพด เลยขึ้นไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ โอ้ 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 เอายกหน่อย ยกหน่อย ยกหน่อย ยกแขนหน่อย แล้ว ยกแขนหน่อย ยกแขนหน่อย เบา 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 ยกแขนหน่อย ยกแขนหน่อย ยก ยก นี่ เกไม่ยอมยกแขนเว้ย เบา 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 นี่เบียดขวาโพดเลยนี่ หมุนได้ยังไงล่ะทีนี้ เอา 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 เดี๋ยวผมถอยนิดหน่อยก่อน เอ๊ะ เนาะ ถอยก่อนครับ ถอยก่อน อ้าว หมุนเลย <laughs> เล่นซะเสียวเลย อึ๊บ เดี๋ยวนะได้ พอ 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 ตรงมา ตรงมา พอ โอเค หมุนไปเลย เดี๋ยวต้องกดแล้วก็บิดไป เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง เบาเด้อ เบาเด้อ พอ พอ โอเค เอ๊ะ อันนี้มันปีนหน่อยนี่ มันปีนหน่อย ถอยหลังมานิดหน่อยดิ ให้โรลเลอร์มันตกโซ่คืนอ่ะ ค่อยๆ เด้อ มันปีนโซ่ อีก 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 อีกนิดหน่อย พอ เอา บิดไปนิดหน่อย พอ ถอยมา ตรงมา ตรงมาเลย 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 อีก อีก มาอีก พอ กดเบาๆ พอ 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 บิดไป บิดไป อีก พอ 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 ถอยกันใต้ โอ้ โอเค ได้แล้ว เมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้หน่อย อ่ะ อ๋อ โอเคแล้วครับ พอดีแล้วแหละ ขนาดนี้สวยงามเลย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โตกนา โตตรา ฮะ บอนเดลเลย บอนตราจ้ะ ศาลา ปล่อยมันเต้าเลย ปริตราวะ อาบอนมาตะโยเนาะ อันน้องปั๊มนู่นเนาะ อ๋อ พอดปั๊มโต ศาลา ศาลาอยู่ขวามือนะ เจียบปั๊มเลยเนาะ พอดต้น พอดต้นเต็กไหมเต้ เออ อ๋อ โอเค รู้เรื่อง
เดี๋ยวទៅបាន តែគេថាទៅបាន មិនគឺយាយទៅយាយមកទៅត្រង់នេះណា
ก็เลย
จากគូព្រិចទៅบ้านรัน
ก็เลย
ទៅមកតែខ្លាចវាជិតខ្លាចលឿន មិនជិតលឿន
អី ខ្មាត់យាយមកពីនោះឯង មែនទេ
ផ្លូវនោះឯង ផ្លូវគូព្រិច
ផ្លូវណា
ផ្លូវหนองม่วงอะ
ม่วง បនទៅយូអាប៊ីតប៉ាំទៅគេកប់ត្រង់ទេ មែនទេ มืดตึ๊บพี่น้อง เปิดไฟก่อน โอ้ มืดมากเลยอะ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ บอกตัวเอง เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม